สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำอะไรเข้าไปรับชมเกมกันเลยครับ
อยากโดนช้อนแกง
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนันเขาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบกันลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง จะได้ก็ขอบใจเด้อ อารมณ์ดีเหลือเกินนะครับพี่ลามงไม่ใช่พี่ลามงดิพี่ผมเนี่ยเออเดี๋ยวพี่ผมคืออะไรผมใช่ไหมผมเดี๋ยว เดี๋ยวขอคุยแป๊บหนึ่งไม่ได้คุยนี่ตลอดเลยละมันจะอะไร นี่อ่ะมันจะตีไม่ได้โอ้โหเกือบจะไปตีเมื่อกี้เดี๋ยวจะอารมณ์ดีเมื่อกี้จะอารมณ์ดีใจนะโอ้โหน่ารักจริงๆมีมาม่าแล้วก็มีหมูหมีแล้วก็อ้ำ อ้ำ
อยากโดนช้อนแกง
เดี๋ยวต้องสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กันอีกแล้วในเกม minecraft เนาะต้นคลิปก็บอกไปแล้วก็อยากจะบอกรอบที่สองครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดภายในสองวันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหนึ่งร้อยวันคนมันทำเยอะแล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้เสียงดังตลอดเลยคุณวันนี้อ๋ออ๋ออ๋อมันมันไม่ <laughs> มันไม่สูงพอวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดสองวันนะครับคุณผู้ชมครับอย่าไปเล่นเลยหนึ่งร้อยวันอ่ะคนมันทำเยอะแล้วไม่อยากได้ยอดวิวเพิ่มคุณผู้ชมผมจะทำก็ทำได้จะวันนี้จะมาดีใจเพื่อ subscribe ของเราคุณผู้ชมถึง เออพี่เนี่ยคุณนี่ก็ตลอดเวลาเวลาเลยอะผมจะไม่ไม่ไหวแล้วขอก่อนแล้วกัน จะเอาใช่ไหมคุณอีกคุณพี่โมก ยังไม่จบมีการกระทงกันได้ไม่เอาตีไม่โดนคุณมีการกระโดด เอาบอ เอาบอสูสูบอบอบอมีการมองดู โอ้ยเราไปทำสองวันก่อนดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งไปเสียเวลาเสียเวลาตลอดเลยผู้ชายคนนี้เบีย ยังไม่จบเหรอ
อยากโดนช้อนแกง
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะมาเอาชีวิตรอดภายในสองวันกับผมในเกม minecraft นะครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกก็คือผมได้ทำการเอาของไปเตรียมเก็บให้พี่มงพี่มุมก็อยู่ตรงนี้ผม อ่าคุณนี่ตลอดเลยนะพี่กับคลิปปงกับอ่าไปก่อนแล้วกัน <laughs> ขอหาที่พูดก่อนแล้วกันเนาะ
อยากโดนช้อนแกง
จะไปทำเหมือนช่องอื่นทำไมคุณผู้ชมครับเราทำแบบเป็นแนวคุณผู้ชมก็รู้ว่าช่องนี้มันไร้สาระแล้วก็ปัญญาอ่อนแล้วก็ไม่มีอะไรดี <laughs> ด่าตัวเองทำไมอย่างแรกของการเอาชีวิตรอดภายในสองวันนะครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับตัดไม้ครับตัดตลอดเลยโคตรจะไม่ชอบตัดเลยครับคุณผู้ชมครับกับการตัดไม้เนี่ยมันชงมันช้าถ้าเรามาเอาชีวิตรอดใหม่นี่คือผมนี่กำหมัดทุกโอ้โหกำหมัดแน่นอนไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมครับใกล้ยังกุนยับเดียวยังยังมีอันนึงขอโอ้โหมันบั๊กใช่ไหมเนี่ยบั๊กตลอดเลยฮะตีพี่วงพี่วัวก็อยู่ตรงนี้ อ้าทำกล่องเก็บของก่อนแล้วกันเนาะอย่างเดี๋ยวตรงนี้มาเดี๋ยวไปกดผิดตลอดเลยมือนี่ชักเชชมอย่าช้าดีสองวันนี้มันเดี๋ยวมันหมดไวเดี๋ยวคลิปมันวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันสั้นเนาะอย่าเพิ่งใจเย็นๆขอทำเป็นเราทำเป็นขวานก่อนคุณผู้ชมครับสองวันนี้ก็คือว่าขวานนี่จำเป็นสุดๆเลยคุณผู้ชมครับขออนุญาตตัดพี่ต้นมงต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นมือใหม่ก็คือว่าเราต้องสร้างบ้านใต้ดิน <laughs> สร้างบ้านในถ้ำเดี๋ยวต้องรีบสร้างมีกล่องครับไม่ต้องหูกล่องครับนี่ก็ลืมตลอดด่วนด่วนเลยครับคุณพี่คุณพี่ครับต้องรีบสร้างภายในสองวันขออนุญาตเร่งแบบมีสปง speed ไหมเดี๋ยวพูดช้าๆก็ได้อย่าไปพูดเร็วทำไมเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ด่าด่าคุณผู้ชมที่ชอบด่าผมไม่รู้เป็นอะไรทำไมผมพูดเร็วแล้วทำไมคุณผู้ชมไม่พอใจเลยไม่พอใจเคลียร์กันได้นะรอลุงออกก่อนแล้วกัน <laughs> ลุงอะไรวะพูดช้าจะจัดเลยขอเปลี่ยนอัพกงอัปเกรดแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> มันไม่ไหวมันสองเวลามันสองเวลาแล้วพูดลิ้นพันตลอดมันสองวันนะครับคุณผู้ชมเราต้องรีบขุดก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไม่ได้คือผมต้องรีบด่วนๆเลยครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับเอาบ้านแค่นี้พอบ้านอย่าไปโยงไปเยอะเร็วๆเร็วๆมันไม่พอเดี๋ยวไม่ทันต่อไปแล้วต้องไปเอาเตียงใช่ไหมถ้าแบบลิงโดดวางไว้ตรงนี้ก่อนทำอันนี้ก็กูกดผิดตลอด จะทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเตาเผาก่อนเอาอันนึงก่อนมันไปต่อเลยละกันแล้วพี่วัวตรงนี้ไปไหนอะตอนแรกเห็นพี่ผมฆ่าแล้วอ๋อยังไม่ได้ฆ่าด้วยพี่วัวต้องการอาหารด่วนๆพี่หมูเดี๋ยว พี่หมูตัว <laughs> ขอแวะไปแป๊บหนึ่งนะแถวบ้านสัตว์เยอะเหลือเกิน
อยากโดนช้อนแกง
ปีหมูปีหมูมันจะอยากกระโดดมันหมูจะไม่โดนจอมหูตีอะไรก็ไม่ชอบไปกดหน้าเดือกระบักกันอยู่คุณมันบอล หมูตีไม่โดนอะไรก็เดือเดินอย่างจะจับขาดไม่ได้เนื้อหรอกเนาะ เร็วเร็วดิมันไม่ไหวมันวิ่งไม่ได้ คุณมันจะหิวกินก่อนได้ไหมไม่เอาได้เป็นมันกินมันได้น้อยด่วนด่วนเลยครับคุณเผาด่วนด่วนรีบแบบเร่งรีบจะจัดเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> มีสามอันโอ้โหอย่างจะให้อย่างจะน้อยคุณพี่วัวนี่ตลอดเลยขี้จะงกคุณผู้ชมครับจากที่ผมทำการเผาเนื้อใช่ไหมครับผมก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมในการขุดอะไรรอบๆเพื่อที่จะไม่เป็นเวลาว่างพูดอะไร <laughs> โอ้โหเหมือนผมเล่นแบบ real time เนาะไม่ได้อัดเสียงใส่ทีหลังคุณขอบคุณสำหรับเนื้อมงเนื้อหมูแล้วกันขออนุญาตรับ อีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกอีกอันหนึ่งไม่เอานะมันเปลืองแอปเปิลแล้วกันเนาะ เออ คุณผู้ชมครับมันจะใกล้จะมืดเราต้องรีบตัดไม้อีกรอบหนึ่งขออีกแค่ทีเดียวก็พอ <laughs> ต้องรีบผมจะไม่นอนนะคุณผู้ชมภายในสองวันนี้ผมจะเล่นเอาชีวิตรอดให้ดู step ของช่องของทางเราของทางช่องเราไม่ใช่ <laughs> พูดสลับอีกแล้วผู้ชายคนนี้อย่ามองนงมองหน้าคุณหมูแหละคิดว่าคุณเท่นักหรอคุณหมูแหละคุณตรงนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปทำอะไรวะคือเราอ่าเดี๋ยวขอคำนึงก่อนคำนึงนึกคิดอะไรสักแป๊บหนึ่งก่อนไหมคุณผู้ชมครับเพราะว่าเอาชีวิตรอดนี่คือตัดไม้ใช่ไหมเดี๋ยวไปหาฟาร์มข้าวเร็วด่วนด่วนต้องปลูกข้าวต้องปลูกข้าวอย่าลืมที่จะปลูกข้าวครับคุณผู้ชมจะเป็นลิ้นพันคุณผู้ชมครับ
อยากโดนช้อนแกง
กลับด่วนๆคุณผู้ชมกลับให้โอ้โหมันรู้ลืมทำคบพงคบเพลิงก็ไปถึงไม่ อ๋อขอกลับบ้านก่อนได้ไหมคุณพี่โค้งคุณพี่เขียวคุณมันโหอะไรก็มันมัน โอ้โหแป๊บหนึ่งรีบพงรีบเผาเผาได้ไหมเผาไม่ได้โอ้ยไม่ได้ อ๋อไม่ตายเหรอ <laughs> อย่าเพิ่งจะตายจะตายจะ ปิดยางด่วนเลยครับคุณครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งโกงอย่าเพิ่งเกิดนะพี่ขอขอมันกดตัวอะไรเอากดแยกอย่างนี้โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้จากที่ผมไปทำการ เสียงตรงนี้ก็ดังตลอดเลย
อยากโดนช้อนแกง
เมื่อกี้เราไปทำอ่าทำข้าวนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ทำข้าวเราไปทุบข้าวใช่ไหมต่อไปก็คือว่าไม้ก็พอจะมีเพื่อที่จะทำเป็นกล่องเก็บของนะครับคุณผู้ชมครับในการเอาชีวิตรอดภายในสองวันนะครับดูและนำไปใช้เป็นตัวอย่างว่าระดับผมมันเก่งสักแค่ไหนครับคุณจะพูดไวอะไรไปกระดาษเก็บไป ตรงเลื่อนทีละชิ้นทีละชิ้นโอเคครับต่อไปก็ขุดเพื่อที่ทำจะลิ้นพันจะทำการขยายพื้นที่นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่าเพิ่งหัวร้อนนะอย่าเพิ่งกำมงกำหมัดนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็ทำการเตรียมเผาเนื้อไปไหนเราต้องทำการเตรียมเผาเนื้อเดี๋ยวจะมืด อ๋อจะเสียงดังไม่ได้ด้วยเดี๋ยวข้างบ้านกำหมัด <laughs> ข้างบ้านนี่ก็อยากจะกำหมัดทุกทีเวลาผมอัดคลิปตอนประมาณเวลาประมาณตอนนี้ประมาณตีสี่คุณผู้ชมครับเราต้องเผาเนื้อนะครับเพื่อที่จะไปฆ่าซอมบี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วเราจะขุดตรงนี้ไปพังๆด้วยครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับคุณพี่บงคุณพี่บี้ขออนุญาตเปิดพี่ปงนงพี่ปงเด็กแบบบานดูการโอ้ยามีการสกงสกิดหลายคนดงคนดังเดืออย่ามันหูมันทำไมยุ่งทำไมเดียคุณพี่วัวก็จะมองนงมองหน้าผมเก่ง เดือก็ได้หมดถ้าสดชื่นถ้าอยากจัดก็ดูไปเดีย อย่าอย่าเพิ่งอย่าใจเย็นทีละตัวจะตายตลอดเวลาเลยผู้ชายคนนี้ reset ก่อนอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งมาโยงมีทางขวาไม่มีคนอย่าขอ reset ก่อนได้ไหมคุณโป้งเน่งคุณมา มารอเลือดพร้อมจัดเลยแล้วกันอยากโดนช้อนแกงเบียอยากอุ้ยดังกดมาเอาบอเอาเนี่ยเจ๊เย็นอย่าบึงก็ค่อยๆก็ เออก็ดีก็ บึ้ง จะเอาใช่ไหมมีการกระโดดมีการกระทงกระแทกเบียจะเอาใช่ไหมคุณผู้ชมต่อไปนี้เราก็ถึงเมื่อกี้เจอผีผีทะเล คุณผู้ชมจากเวลา จับโอ้โหมีดงโอ้โหมีดาบด้วยโคตรจะขี้โกงลูก จี เอ็ม ใช่ไหมพี่ดงมีลูก จี เอ็ม ลูกแอดมินลูกอ่า ไปยืมเออช่างมาแล้ว <laughs> อันนี้ก็ขวางทางกันตลอดไม่รู้เป็นลมไม่จึงมีชอบขวางทางเบื่อเอาไหมเอาไหมไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาละ
อยากโดนช้อนแกง
คุณผู้ชมครับเวลาเราจะเข้าบ้านเราอย่าลืมที่จะทำประตูด้วยนะครับคุณผู้ชมในการเอาชีวิตรอดประตูมันทำอย่างทำอย่างนี้แล้วกันให้มาโอ้โหจะให้อะไรกันสามอันอันเดียวก็พอแล้วคุณเอ้ยองค์มาอย่างนี้ก็ได้มามาจะให้สามอันใช่ไหมมาเอาเลยสามองค์สามอันจัดให้เลยครับพี่ครับเราต้องมาทำการขยายให้มันใหญ่กว่านี้นะครับคุณผู้ชมในการที่จะทำเป็นห้องเก็บของห้องทำเตาพงเตาเผาอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับในการเอาชีวิตรอดภายในสองวันของเราวันแรกจะผ่านไปหรือยังใครมาร้องข้างหูผมวะโอ้โหวันแรกมันนานจังเลย อันนี้ไม่มีโกงไม่มีโกเนี่ยจะเล่นไปจนกว่าจะครบสองวันนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะฉลอง หนึ่งพัน subscribe กับช่องเรานะครับคุณผู้ชมครับทำไมมันนาน <laughs> ขุดแต่เดี๋ยวทำไมไม่ทำอ่าที่ขุดเหล็ก <laughs> เดี๋ยวหินดิพี่ ประตูนี้มันเป็นอะไรกับผมปิดไว้ก่อนเดี๋ยวตุ๊กแกออก <laughs> เดี๋ยวโคจะขมแป๊บนึงอย่าพี่แป๊บนึงเนาะใจเย็นเนาะคุณครับคุณพี่กระดงคุณพี่กระดูขอแป๊บนึงคุณผู้ชมผมต้องใช้ครับเพื่อที่เราจะทำการปลูกข้าวนะคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระดูกโอ้โหยังเนาะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนไปแล้วก่อนแล้วกัน
อยากโดนช้อนแกง
เดี๋ยวแล้วผมเอาเหล็กมาจากไหนอ๋อเราไปฆ่าเมื่อกี้เราไปฆ่าพี่บี้เนาะก็นึกว่า เอานี้มาก่อนเพราะต้องใช้ไม้ในการทำมันจะติดอะไรวะผู้ชายคนนี้นี่มันลำบากลำบนตลอดเลยเป็นคนที่โชค จะเอาเอาอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เอาขวานมาด้วยโอเคคุณผู้ชมต่อไปก็คือว่าเราจะไปปลูกข้าวหน้าบ้านนะคุณผู้ชม <laughs> ต้องรีบด่วนๆข้าวเรามีกี่อันมีประมาณสิบอันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปปลูกข้าวปิดด้วยเดี๋ยวเหมือนเดิมจิ้งจกออก <laughs> เล่นอะไรอย่าเด้อพี่อย่าพี่นูดปลาตรงนี้ก็ไม่จะทุกมุมทุกมุมโหมีทรงมีสองมาฟงก็ไม่ใช่น่าจะเป็นมาเยอะแล้วกันเนาะ <laughs> ตรงนี้เลยกันสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคแล้วก็หนึ่งสองสาม จี อาร์ หก เจ็ด แปด เก้าเอ้าจะพี่ผีพี่ผิดอย่าพึ่งดีโอ้โหตลอดเวลาเวลาพี่ผีทะลงพี่ผีทะเล คุณผู้ชมครับในการเอาชีวิตรอดเราก็อย่าลืมเก็บดอกไม้ด้วยครับเพื่อที่จะทำการตกแต่งบ้านของเราให้สวยงามขึ้นนะคุณผู้ชมครับจะดูว่าสองวันผมจะทำได้สวยขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แปะตรงนี้เลยแล้วกันเอาประมาณนี้คุณผู้ชมถือว่าได้อยู่คุณผู้ชมเข้าไปในบ้านต่อไม่รู้จะทำแล้วสองวันนี้เมื่อกี้ปลูกข้าวใช่ไหมต่อไปทำโล่ทำโล่ต้องทำด้วยในการเพื่อที่ปกป้องตัวผมเองบางตรงนี้โล่มันกดโอได้โอเคจำได้แล้วก็อืมเหมือนเอาเอากระดูกเอากระดูกไปโอ้โหจะติดอะไรตรงมันอะไรกับผม ไม่ อ๋อมันยังไงกันวะ คุณผู้ชมครับต่อไปก็คือว่าพี่เราต้องวางกระดูกด้วยหนูทำไมหูไม่ตัวให้ทีละอันเลยพี่พี่นี่โคตรจะขี้งงหมดอย่างจะวางอย่างจะไวตลอดเราฟาร์มพี่ผีทะเลไหมพี่ไม่ต้องฟองต้องฟาร์มว่าตัวนี้ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันไหนๆก็เอาชีวิตรอดแค่สองวันอย่าไปทำเยอะคุณผู้ชมพี่อย่ามองนงมองหน้าผมแหละจะเอาใช่ไหมคุณพี่วัวแหละคุณผู้ชมครับในการเอาชีวิตรอดใช่ไหมเราก็อย่าลืมที่จะต้องลงเหมืองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้มีพี่มงพี่เหมืองอยู่เดี๋ยวท็อตผมไปไหนอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะพี่ทง มันจะรีบอะไรขนาดนั้นช้าๆเล่นแบบช้าๆช้าๆแล้วกันเนาะคุณผู้ชมค่อยๆโปงค่อยๆไปตรงนี้มีโอ้โหมันต้องลงไปหรอลงไปก็ด่าเดือ ตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้ผมก็ได้ทำการเจอเหล็กนะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็จะทำการขุดเหล็กไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับข้างในมีอะไรบ้างอะพี่มีโอ้โหมีมีลงมีเหล็กตลอดเลย <laughs> เป็นฐานได้ไหมอยากได้ไฟคุณผู้ชมเจอสักทีนะคุณคุณพี่ธงคุณพี่ฐานคุณนี่หลบซ่อนเลนเดี๋ยวตรงนี้แปะไว้ก่อนเดี๋ยวพี่พี่เขียวมาระเบิ่มระเบิ่มใส่ผมนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตขุดตรงนี้แป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปโชว์กันข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับ
อยากโดนช้อนแกง
ด่วนๆให้วงให้ไววันแรกผ่านไปอย่างจะไวพี่มงพี่หมูไปอยู่อะไรตรงนั้นคุณผมได้มาเป็นอะไรคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นเหล็กประมาณสิบห้าก้อนนะครับกับเออเป็นแร่คอปปง copper นะครับสิบห้าก้อนโอ้ทำไมอย่างจะแม่นยงแม่นยำและตรงนี้เป็นสิบเก้าก้อนนะครับโอ้โหพี่หมูพี่หมูขออนุญาตต้องการอาหารจะจัดเบื่อมาเผาด่วนๆเดี๋ยวพี่ต้องเผาเหล็กเดี๋ยวทำต้องสองอันต้องจัดสองอันครับคุณผู้ชมในการที่เดี๋ยวลัดหินผมไปไหนหุ่นตรงนี้ตลอดเลยพี่กงพี่กองทำไมพี่จะอันนี้หินเอาเอาสามสองเอาค้าง ไอเอาไม่ค้าง <laughs> นึกว่าค้างจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนอาวุธครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ไม้ไปไหนหมดพี่อย่าเพิ่งอย่าไม่ต้องรีบก็ได้ <laughs> จะรีบไปทำไมมันต้องรีบอะคุณผู้ชม เพ <laughs> ราะมันมีเวลาไม่มากน้อยเราก็ทำเป็นอ่าคอปปง copper ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวข้างนอกมีอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวจะหมดวันแล้วใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมใกล้จะเป็นวันที่สองแล้วครับคุณผู้ชมขอเผาไวๆหน่อยดิโอ้โหจะกดผิดตลอดเลยผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมนาตรงนี้ได้แล้วครับคุณผู้ชมเราจะทำเป็นอ่าที่ขุดเหล็กเนาะ <laughs> ไม่ต้องพูดไวก็ได้คุณครับคุณผู้ชมครับแล้วเราอย่าลืมทำการปักไฟไว้นอกบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อกันพี่บงพี่บี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้เป็นโอ้โหเลเวลลืมจะโกงลืมจะเก็บตรงนี้เลยกันครับคุณขอกระโดดก็ไม่ถึงสักทีตรงนี้เอาตรงนี้เลยกันแล้วก็แปะตรงนี้แล้วก็มุ้งตรงนี้แล้วก็เบ้งแล้วก็แล้วก็เออช่างมา <laughs> เล่นอะไรวะคุณผู้ชมครับแล้วเราก็อย่าลืมตกแต่งในรอบๆบ้านเราด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อเพิ่มความสวยงามของทางบ้านเรานะครับจะพูดสลับไปทำไมก็ไม่รู้คุณพี่คุณพี่อ่า เดี๋ยวคุณเป็นพี่พี่อ่าพี่แพ้แล้ว <laughs> เดี๋ยวโอ้โหกระโดดอย่างจะทรงอย่างจะสูงเลยคุณช่างมาแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมวางดอกไม้นะครับเดี๋ยวโคมันติดโอ้โหใครมัน ไอ้ มันยังไงกับผมคุณ อะไรโหมัน โอ้ยกระจับมึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจอผมแป๊บหนึ่งคุณคุณพี่กระดงแปะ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 โอเคแล้วก็แปะโอ้มามาคุณอยู่หนงคุณ อ๋อเมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะ
อยากโดนช้อนแกง
แบะ แปะ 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 อย่าบุญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันไม่มีการร้องพงร้องเพลงอะไรทั้งนั้นผู้ชายคนนี้เหมือนจะลงเหมือนจะรีบเหมือนว่าต้องรีบ ตรงนี้มีธงมีทับไอ้อ้าวไม่ได้เอาไฟมาเหรอ <laughs> แปะด่วนๆโอ้โหคุณทำไมอยู่กันจะยงอยู่กันแปะตรงนี้อีกทีแปะตรงนี้อีกหน่อยแปะตรงนี้อีกรอบเดี๋ยวใคร อ่าพี่บี้อย่าเพิ่งได้ <laughs> ขอปงขอแปะสถานการณ์ในที่ดินผมสักครู่นะพี่บงพี่บีจะเอาก็หมาคุณพี่บงถึงไม่ตีแรงทุนนี่ตลอดเลยคุณจะเอาด้วยใช่ไหมคุณภูมิพี่ปงปงเน่งมันจะผูพี่พี่มุมเบื่อพี่ปงพี่ปงพี่ปงนงพี่เบื่ออย่ามาอีกไหมมามากันที่หมดคุณไหนๆคุณก็มา มาอีกตัวก็ได้เดี๋ยวมัน เหนื่อยอะคุณผู้ชมครับก่อนที่มันจะเช้าเราต้องเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ให้เกลี้ยงนะครับคุณผู้ชมในการที่ว่าบ้านเราจะทำการให้สวยขึ้นบนลิ้นพันสวยขึ้นนะครับคุณผู้ชมแปะตรงนี้อีกรอบแปะตรงนี้โอ้โหตรงนู้นทำไมมีฟงมีไฟด้วยมีไฟได้ยังไงวะโอ้ยตรงนี้ก่อนตรงนี้อีกทีนึงตรงนี้ก็อีกทีนึง โอ้เหนื่อย โอ้ตัดต้นไม้ธรรมดาก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับ
อยากโดนช้อนแกง
และแล้วก็รู้เมื่อคนที่จมกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาแล้วกันไหม อย่ามาเอาก็ได้เอาก็ดงเอาก็ดีเดียมาอีกไหมมาอีกเอาไม่ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวปักฟงปักไฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอย่าพึ่งนะคนพี่บงโอ้โหอย่างจะลงอย่างจะเร่งอย่างจะโล่งดีครับพูดอะไรก็ไม่รู้เอาแม่งจะมึงลบมายังมาสายมันเดาดูว่าโดนเฉยโอ้ลืมทำไมมีมีโลกันลืม <laughs> มีโอ้ไม่โดนมาเจ้าจังหวะนี้ล้อแบ็คโอ้โหมีการกำดับว่าดาวอย่างคุณนี่มันตะโลเลยเบื่อ พอพอไหมพอไหมเช้าเช้าสักทีจะได้จบกุลพี่โกงกุลพี่เบื่อเอา รอให้มันเช้าก่อนเนาะไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> มาตัดไม้ต่อให้วงอย่าไปตรงให้ไวเลยครับคุณผู้ชมมันจะเช้ามันจะเป็นเริ่มวันใหม่แล้วผมต้องรีบคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ทันแน่ๆน่าจะไม่ทงไม่ทันแน่ๆ
อยากโดนช้อนแกง
คุณผู้ชมครับจากนั้นด่วนๆเลยด่วนๆด่วนๆอย่าอย่าอย่าต้องช้าอย่าต้องช้าถึงเวลาที่จะต้องสร้างบงสร้างบ้านคุณผู้ชมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณนี้เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ต้องลงไม่ต้องลงตรงนี้ก็ตลอดเลยอะมันต้องค่อยๆค่อยๆสร้างไม่ต้องรีบก็ได้พี่มันจะเช้าแล้วเนาะพี่โคตรงนี้โคตรงนี้อีกทีอีกตรงนี้มันอ่าโอเคได้ได้อยู่ได้วางก็ไม่โดนวางก็ยงจะยะ <laughs> บางทีก็เหนื่อยกับตัวเองมากเลยนะบางทีอะแปะตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมในการทำหลังคาให้บ้านของเรานะครับมันจะเช้าแล้วอย่าเพิ่งเช้าขุนแป๊บเดียวไม่ได้ <laughs> หรือขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้ก่อนแล้วก็เขาทำเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยมันกด อ๋อใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นครับคุณคุณต่อไปก็วางตรงนี้วางตรงนี้เสร็จแล้วก็แล้ว อ่ามันอยู่มัน มัน อ๋อมันอยู่นี่ <laughs> โอ้โหมองจะไม่เห็นตาจะไม่ดีคุณครับโอ้โหเรียบร้อยคุณครับขอบคุณครับโอ้โหกว่าจะได้คุณผู้ชมหรือว่าเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ